สวัสดีครับ มาพบกับผมเชฟแดงอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีเมนูอร่อยๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำปีกไก่ทอดน้ำปลานะครับ เมนูนี้ทำง่ายนะครับ ทำง่ายมากๆเลย แล้วก็สามารถทานได้กับข้าวเหนียว ส้มตำ หรือว่าทานเล่นๆก็อร่อยนะครับ เป็นเมนูที่หลายๆท่านชื่นชอบนะครับ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ครับเราก็จะมาดูในส่วนของวัตถุดิบและส่วนผสมกันนะครับ เราก็จะมีปีกไก่นะครับ ปีกไก่วันนี้ผมก็จะใช้เป็นส่วนกลางปีกกับปลายปีกนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้ปีกเต็มปีกก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะใช้แค่กลางปีกกับปลายปีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เอาเวลามาทอดแล้วมันจะกรอบอร่อยนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบอันอื่นก็จะมีน้ำมันพืชนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ ผงชูรสพริกไทยดำนะครับ แล้วก็ขมิ้นนะ ขมิ้นเนี่ยเราก็จะมาเพิ่มสีสันให้ตัวไก่ให้มีสีเหลืองน่าทานมากขึ้นนะครับ โอเคครับ เราก็จะไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขมิ้นนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นขมิ้นสดนะครับ เอ่อ เราก็จะตำขมิ้นเขาให้ละเอียดนะครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีขมิ้นผงก็ใช้ได้นะครับ ก็สะดวกดีนะครับ แต่เผอิญว่าเอ่อของเชฟแดงเองมีขมิ้นสดก็เลยเอาขมิ้นสดมาใช้นะครับ โอเคครับ เนี่ยแล้วครับ เราก็จะตำขมิ้นให้ละเอียดนะครับ ขมิ้นเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มทำน้ำหมักกันนะครับ เราก็จะมีน้ำปลานะครับ สองช้อนโต๊ะ พริกไทยดำนะครับ ครึ่งช้อนชา ผงชูรสนะครับ ครึ่งช้อนชาครับ แล้วเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมนะครับ ให้เข้ากันดีนะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะเอาปีกไก่นะครับ ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ลงไปหมักกับส่วนผสมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมเนี่ยทั้งซอสทั้งน้ำปลาของเราเนี่ยนะครับ ให้ทั่วนะครับ แล้วก็นวดนวดเบาๆนะครับ เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อไก่ของเรานะครับเนี่ยนะครับ เราก็จะหมักไว้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะหมักทิ้งไว้สักประมาณสองชั่วโมงนะครับแล้วเมื่อเราจะทอดนะครับ ก่อนเราจะทอดเราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นในตัวเนื้อไก่ของเรานะครับ เราก็ขยำส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วเราก็ลงทอดได้เลยนะครับ ทอดเนี่ยเพื่อนๆก็ทอดด้วยไฟกลางนะครับ ไฟกลางนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ เพื่อเราจะให้เนื้อไก่ของเราเนี่ยสุกทั่วถึงนะครับเพราะถ้าไฟแรงไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนนะครับ เอาละครับ เมื่อไก่เราเหลืองและสุกได้ที่แล้วนะครับ ก็จะออกสีสันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสีเหลืองเอ่อน่าทานนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดลงจานพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปีกไก่ทอดน้ำปลาของเรานะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสีเหลืองอ่าน่าทานนะครับ แล้วก็กรอบนอกนุ่มในนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทำง่ายๆนะครับ เมนูนี้ก็จะทานกับข้าวเหนียวหรือว่าส้มตำหรือว่าจะทานเล่นๆก็อร่อยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่เชฟแดงนำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ